โลกจะสุขสบายนั้นเป็นได้หลายทาง ต้องหลบสิ่งกีดขวางหนทางให้พ้นไป จะสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ สุขและทุกข์อย่างไรเพราะใจตนเอง
ฝ่าทางชีวิตต้องคิดเฝ้ายอมใจ โลกมืดมนเพียงใดหัวใจอย่าครามเกรง ตั้งหน้าชื่นเอาไว้ยอมใจด้วยเพลง ใหญ่นะกลัวว่าเกรงยิ้มสู้
ก็ปลูกพริกปลูกถั่วปลูกไม้ผล กล้วยมะนาวอย่างนี้เนี่ยเอาไปเรื่อยๆ ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ อย่ากระโดด กลัวจะหกล้ม เกษตรทฤษฎีใหม่ผสมผสาน
หลายคนคงเคยได้ยินคำว่าทฤษฎีใหม่ แต่เราเข้าใจคำว่าทฤษฎีใหม่มากน้อยเพียงใด ปีนี้ข้าวดีเพราะฝนตกเยอะ แต่ถึงอย่างนั้น นาแปลงนี้ก็ให้ผลผลิตดีมาตลอดเกือบ30 ปี นับตั้งแต่มีสระน้ำ
พื้นที่แถวนี้นะมันแล้งมาก ฝนไม่ค่อยมาเท่าไหร่ มีสระเก็บน้ำ รอแต่น้ำฝน ทำนาก็มันก็ไม่ได้แล้วมันแห้ง ทีนี้ข้าวก็โกลิกไม่มีเนื้อข้าว ไม่ได้เยอะ ส่วนมาก เกือบไปขอกินนู่นแหละ ที่เหลือก็ลงโน่นแหละไปใช้แรงงาน ก็ทุกข์แหละ มันไม่มีน้ำเนาะ นอนมือกายหน้าผากแล้วก็อยากคิดว่าจะเผาข้าวที่ตายน่ะ เผามันเสร็จไปเพราะว่ามันตายมันไม่มีน้ำพอจะขุดสระมันก็ไม่มีงบเพราะว่าขายข้าวไม่ได้
ประชิดศรีเสน เกษตรกรตำบลสงเปือย อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ ดินแดนห่างไกลแห้งแล้งกันดารในอดีต 30 กว่าปีก่อน เขาต้องต่อสู้กับปัญหาขาดแคลนน้ำในการทำนา ไม่ต่างจากชาวบ้านอำเภอเขาวงในช่วงเวลานั้น จนวันหนึ่งรู้สึกว่า มันไม่ไหวแล้ว มันต้องทำอะไรสักอย่าง ในอดีต พื้นที่อำเภอเขาวง จัดเป็นดินแดนธุรกันดาร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้เสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมราษฎร และได้ทรงประจักษ์ถึงความยากลำบากที่ชาวบ้านต้องทนทุกข์กับความแห้งแล้ง ก่อให้เกิดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในการจัดหาน้ำเพื่อช่วยเหลือราษฎรหลายโครงการ พุทธศักราช 2538 เกิดโครงการอ่างเก็บน้ำลำพะยัง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อส่งน้ำให้กับพื้นที่เพาะปลูกของเกษตรกร ตามมาด้วยโครงการพระราชดำริ ให้พิจารณาขุดสระน้ำประจำไร่นาตามแนวทฤษฎีใหม่
ก็เลยคิดว่า ถ้ามีโครงการเข้ามานี่ผมก็ว่าคิดว่าจะทำ
เขาเรียกโครงการนี้ว่าสระหลวง
ก็เลยได้ยินอ่างเก็บน้ำนี่เขาว่าใครบ้างที่จะขุดสระนำร่อง15บ่อของตำบล สมัครเข้ามาเอาเอกสารเข้ามาเสนอผมก็วิ่งก่อนเลย คิดอยากได้สระ ยังไม่รู้ว่าเขาเอาเข้าร่วมโครงการของลำบะยังไหมผมยังไม่รู้เลย ปรับนาฟรีขุดสระฟรีใครบ้างไม่เอาเนาะ พอดีเขามาขุดสระ เราวางแบบ คันรอบนา ผมก็กลัวหมดที่นาเลย ยังไม่รู้ว่าเขาจะเอาต้นไม้ให้ไหม เอาอะไรให้ไหม หรือเขาจะทำคันแบบว่าไม่มีอะไรเลย ชาวบ้านเขาก็พูดว่า ทำไปเถอะเขาว่าเสียที่นาเฉยๆ เสียที่นาไป2 ไร่ผมต้องยอมเพราะว่า นาเยอะแยะมันไม่มีข้าว มันปัญหาเรื่องน้ำนี่แหละ ถ้าเราไม่มีน้ำทำการเกษตรก็ไม่ได้ทำข้าวก็ไม่ได้
ที่ดินของประชิดเป็นพื้นที่ค่อนข้างสูงติดเชิงเขา อยู่นอกเขตชลประทาน สระน้ำนำร่องที่กรมชลประทานจะขุดให้ จึงไม่สามารถผันน้ำจากอ่างลำพะยังมาใช้ได้ เขาจึงวางระบบน้ำเอง แล้วขอให้โครงการขุดสระตามสภาพทางภูมิศาสตร์ ให้สระอยู่สูงกว่าพื้นที่นารับน้ำจากเขา และผันลงสระที่อยู่ด้านล่างลงไปเพื่อใช้ในแปลงนา
เขาว่าจะเอาสระนำร่อง15 บ่อของตำบลสงเปยนี่ เข้าร่วมโครงการ ขยายผลเกษตรทฤษฎีใหม่ ผมก็ยังไม่รู้ว่าคำว่าทฤษฎีใหม่ของพระองค์ท่านนี่หน้าตามันจะเป็นยังไง ทฤษฎีใหม่เนี่ยเขาว่าให้มีสระ และก็แบ่งพื้นที่ให้เป็นส่วน ผมยังไม่เข้าใจ
เมื่อไม่เข้าใจเขาจึงไปอบรมเพื่อหาความรู้
เริ่มไปอบรมใหม่ๆนี่ก็ขึ้นนู่นแหละศูนย์พัฒนาภูพานได้5 วัน ทีนี้ลงมาไม่นานเท่าไหร่ก็ไปบ้านแดนสามัคคีแล้ว ของเกษตรน้ำฝนไปดูงานแล้วก็ได้ไปอบรม อยู่ประมาณ อาทิตย์กว่าๆนี่แหละไป
เกษตรน้ำฝนที่ประชิดพูดถึงก็คือที่นี่ โครงการพัฒนาพื้นที่เกษตรน้ำฝนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งอยู่ห่างจากที่ดินของเขาเพียง10 กว่ากิโลเมตรเท่านั้น ที่นี่เป็นแปลงสาธิตทฤษฎีใหม่แห่งหนึ่งของมูลนิธิชัยพัฒนา ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 มีพระราชดำริ ให้นำแนวทางที่สำลิดผลจากโครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณวัดมงคลชัยพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดสระบุรี มาทดลองทำเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับชุมชน และเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ ด้านการทำการเกษตรทฤษฎีใหม่ แก่เกษตรกรและผู้สนใจทั่วไป อย่างที่ทราบกันดีว่าทฤษฎีใหม่ คือการบริหารและจัดแบ่งที่ดินขนาดเล็กออกเป็น4ส่วน เพื่อประโยชน์สูงสุดของเกษตรกร ซึ่งไม่เคยมีใครคิดมาก่อน ได้แก่สระเก็บกักน้ำ นาข้าว พื้นที่ปลูกพืชอื่นๆ และส่วนของที่อยู่อาศัยโรงเรือนต่างๆ โดยมีอัตราส่วน 30 30 30 และ 10 แต่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมของสภาพแวดล้อม และภูมิสังคม
สำหรับโครงการนี้เป็นโครงการ การทำเกษตรทฤษฎีใหม่ โดยตรงนะครับ เรา จะขยายผลเกี่ยวกับทำการเกษตรแบบทฤษฎีใหม่ให้แก่ชาวบ้าน หรือผู้ที่มีความสนใจมาศึกษาดูงานในตรงนี้คือนี่คือวัตถุประสงค์หลักของโครงการขยายเกี่ยวกับวิชาการเกี่ยวกับ การทำเกษตรต่างๆในแปลงของชาวบ้านของเขาเมื่อก่อนเขาวงสภาพความเป็นอยู่เขาจะไม่เป็นแบบนี้นะครับ เนื่องจากเขาไม่รู้จัก ในการจัดเก็บน้ำแล้วก็ทำการเกษตรแบบผสมสารหรือแบบทฤษฎีใหม่เลยนะครับ และมีโครงการทฤษฎีใหม่ขึ้นมาในเขาวง ราษฎรที่ มีปัญหา เกี่ยวกับการทำมาหากินนะครับ ได้มาดูในโครงการแล้วนำไปใช้ในพื้นที่ของตัวเอง เขาไปทำไม่ถึง 100% ก็ยังดีกว่าไม่ทำเพราะว่า ทำให้ เขามีความเป็นอยู่ดีขึ้นมากๆ
ปีแรกที่มีสระน้ำผลผลิตข้าวก็ยังไม่ดีขึ้นมาในทันที ประชิดได้แต่บอกตัวเองว่าต้องทำให้ได้ ความรู้ที่ได้จากการอบรมถูกนำมาทดลองใช้
เราก็ปลูกพืชฤดูแล้งหมุนเวียนนั่นแหละก็เป็นถั่วลิสงเป็นถั่วฝักยาวเป็นปอเทืองเป็นถั่วพ้านี่แหละปรับปรุงบำรุงดินนะ ทำยังไงมันจะปรับปรุง แล้วก็มีกรมพัฒนาที่ดินนี่แหละเข้ามาเอามาให้ เราต้องค่อยปรับปรุงไปประมาณ3 ปี 3 ปีเด็ด ดีกว่าเก่าแล้วทีนี้ คืนมาแล้ว
แล้วความเข้าใจเรื่องทฤษฎีใหม่ที่ไปอบรมมา ได้นำมาปรับใช้ในพื้นที่อย่างไรบ้าง
ก็เลยทำประยุกต์ไปเรื่อยๆส่วนอื่นผมก็ ไม่ให้วางไม่ให้ที่วางนะต้องลงให้ได้ให้เต็ม หมุนเวียนไปเรื่อยๆก็ปลูกพริกปลูกถั่วปลูกไม้ผล กล้วยมะนาวอย่างนี้เลยเอาไปเรื่อยๆ แต่ก่อนๆนะปลูกต้นไม้ต้นหญ้าเนี่ยไม่รู้เรื่อง แต่เดี๋ยวนี้รู้แล้วเพราะว่าได้ไปอบรม จากเกษตรน้ำฝนนี่แหละ ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ อย่ากระโดด กลัวจะหกล้ม ถ้าค่อยเป็นค่อยไปเนี่ยมันค่อยเดินไปเรื่อยๆมันก็เป็นเองนะอยู่ๆมันก็เต็มร้อย
และที่สำคัญคือเขาปลูกแบบไม่ใช้สารเคมีเลย
สายน้ำหมัก เน้นน้ำหมักลูกเดียว แล้วก็มาเรียนรู้ กับกรมพัฒนาที่ดินมาทดลองใช้ดู ว่าใช้กับพืชเนี่ยมันได้ผลไหม บางคนเขาก็ไม่เชื่อเนาะแต่ผมเชื่อเพราะว่าผมทดลองดู สีดพริกเนี่ยโอ้โหมันดก ลูกดก สีด พ้นใส่ ต้นไม้เขียว แสดงว่าถูกน้ำหมัก ไม่ต้องไปเอาเคมีเอาแต่น้ำหมักนี่แหละ ใบไม้ไม่ได้เผาแล้วเพราะว่าต้องทำปุ๋ยใช้เอง ทำยังไงเราจะประหยัดต้นทุน แล้วก็อยากจะใช้น้ำแบบประหยัดให้ประหยัดที่สุด
ในสระน้ำทั้ง3ลูกก็เลี้ยงปลาไว้เป็นทั้งอาหารในครัวเรือน และเป็นแหล่งสร้างรายได้อีกทาง ไม้ผลพืชไร่ พืชผักที่ปลูกไว้ ก็ไม่ใช่แค่กินในครอบครัวแล้ว เพราะผลผลิตมีเยอะจนกลายเป็นแหล่งรายได้ ทำให้มีเงินสำรอง สามารถส่งลูกเรียนจนจบปริญญาได้ทั้ง3คน
ก็มันก็มา จากปลาบ้าง ขายพริกบ้างขายกล้วยบ้าง ขายกระท้อน ฤดูแล้งเนี่ยมะเขือเทศ พันธุ์ลูกท้อแล้วก็มะเขือเทศพันธุ์สลี่ แล้วก็ข้าวโพดข้าวโพดนี่มันมีทั้งข้าวโพดหวานข้าวโพด ข้าวเหนียว ผมจะทำทุกอย่าง ให้มันเกิดรายได้ แบบว่าให้มันได้ ตังค์ทุกวัน เวลาได้ตังค์นี่ เอาไปให้แม่บ้านแม่บ้านก็ยิ้ม ครับเก็บในไร่ แล้วก็มีความสุขดี
เวลางานบุญก็นำผลผลิตไปช่วยงาน ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายของวัด
บางทีในวัดน่ะมันเงินมันน้อยเนาะ ก็เรามีของอย่างนั้นเอาไปให้ ผมก็มีภาคภูมิใจว่าโครงการในหลวงเนี่ยต้องบริจาคไปด้วย เราก็มีความพร้อมแล้วก็อุ่นใจอิ่มใจ ช่วยพี่น้องนะ ถ้าไม่มีโครงการนี้เราบอกว่าไปไม่รอดแล้ว ทำแต่นา กินแต่ข้าว ผักไม่รู้ว่าปลูกยังไง มีแต่ซื้อกับซื้อแหละ มันไม่มีตังค์ไม่มีอันซื้ออยู่ซื้อกินเนาะ อันนี้มันเข้าร่วมโครงการเนี่ยมันมีปลา มีผัก มีอะไรทุกอย่างมันก็ครบวงจรแล้ว
ข้าวของปีนี้สุกพร้อมเกี่ยวแล้ว นาแปลงเล็กที่รถเกี่ยวเข้าไม่ถึง มีคนมาช่วยลงแขกเกี่ยวข้าว แปลงนา 14 ไร่ ปลูกข้าวพันธุ์หอมมะลิ 105 และข้าวเหนียวขาววง ได้ข้าวเปลือกปีละประมาณ 8-9 ตัน เขาเก็บไว้บริโภคในครัวเรือน 3 ตัน และแจกจ่ายพี่น้องที่เหลือจึงขายเป็นรายได้
ผมก็ว่าไม่ทุกข์แล้วทีนี้ไม่ได้ไปขอแล้ว เพราะว่ามัน ดูต้นข้าวแล้วมันสวย แล้วข้าวก็ได้เยอะกว่าเก่า มันมีน้ำ
จากที่แต่ก่อนพื้นที่แถบนี้กันดารน้ำ บางปีแล้งฝน บางปีฝนตกจริงแต่น้ำก็หายไป เพราะไม่มีที่เก็บกักน้ำฝน เมื่อถึงช่วงที่ข้าวต้องการน้ำก็ไม่มีน้ำ ข้าวจึงไม่มีเนื้อข้าว เมื่อเริ่มมีแหล่งน้ำในพื้นที่ ชาวบ้านเริ่มมีสระเก็บกักน้ำในที่ดินของตัวเอง ผลผลิตข้าวจึงดีขึ้น และมีคุณภาพขึ้น โดยเฉพาะข้าวเหนียวเขาวง ซึ่งเป็นที่นิยมว่า เมื่อนึ่งสุกจะหอมและอ่อนนุ่มไม่แฉะติดมือ จนได้ขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือข้าว GI มาตั้งแต่พุทธศักราช 2552 แต่ข้าวเหนียวเขาวงของประชิดและของชาวบ้านที่เขารวมกลุ่มขึ้น กำลังขยับไปอีกขั้น ด้วยการเป็นข้าว GI อินทรีย์
รวมกลุ่มข้าวอินทรีย์ ตำบลสงเปลือยนี่รถนี้แหละถ้าผ่านนี่ก็ไม่มีปัญหาแล้ว ออกตรวจแล้วแต่ว่าผ่านแล้ว ยังรอบสองถ้ารอบสองผ่านนี่ บอกว่าสบาย สมาชิกทุกคนก็สบาย อันนี้มันเป็นข้าวกล้องข้าวดำนะครับ ข้าวเดียวดำนี่สีมันก็งามนะครับ กินแล้ว พลานามัยเฮากับแข็งแรงนะครับเพราะว่ามันเป็นยา
ในช่วง10 กว่าปีที่ผ่านมา ประชิดส่งต่อแรงบันดาลใจในการทำเกษตรทฤษฎีใหม่และเกษตรอินทรีย์ด้วยการเป็นศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตร
กินแล้วรู้สึกว่าหอมนุ่มนะครับนุ่ม โอ้แซ่บ แซ่บนะครับอร่อย ลองชิม ข้าวอร่อยนะครับ ข้าวดำ ได้อยู่ที่ใจเรา แล้วก็ใจของเราเนี่ยว่าอยากว่า ให้มันเป็นเยี่ยงอย่างของคน อยากจะให้คนมาดูแล้วก็ให้เขามีกำลังใจให้เรา แล้วก็ให้เขาเอาไปประยุกต์ใช้ คำแนะนำ แล้วก็ รู้สึกว่าพอใจ อิ่มใจ ขยายโครงการในหลวง
ขณะเดียวกันก็รวมกลุ่มเกษตรกรในตำบลสงเปือย เพื่อช่วยกันสร้างผลผลิตให้เพียงพอกับความต้องการของตลาด แบ่งปันผลประโยชน์ที่ได้รับมา เช่น งบประมาณสำหรับเมล็ดพันธุ์ สำหรับปุ๋ยหมัก และพัฒนาเป็นกลุ่มข้าวอินทรีย์มาได้หลายปีแล้ว เขาบอกว่าการรวมกลุ่มแบบนี้น่าจะเป็นแนวทางทฤษฎีใหม่ขั้นที่2ตามความเข้าใจที่เคยไปอบรมมา แนวทางพระราชดำริทฤษฎีใหม่ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระราชทานไว้ ไม่ได้มีแค่การบริหารจัดการที่ดินและน้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุดเท่านั้น เพราะนั่นเป็นเพียงการดำเนินการทฤษฎีใหม่ขั้นที่1 ซึ่งเป็นขั้นตอนของการผลิตเพื่อการบริโภค เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรให้สามารถเลี้ยงตัวเองได้ในระดับที่ประหยัดก่อน ยังมีทฤษฎีใหม่ขั้นที่2ซึ่งเป็นขั้นตอนการรวมพลังของเกษตรกรในรูปของกลุ่มหรือสหกรณ์ เพื่อร่วมแรงร่วมใจในด้านการผลิต การตลาด ตลอดจนการเป็นอยู่ การศึกษา สวัสดิการ สังคม และศาสนา และทฤษฎีใหม่ขั้นที่3เป็นการประสานความร่วมมือกับองค์กรอื่นๆ เพื่อจัดหาทุนและพัฒนาคุณภาพชีวิตให้มั่นคง ยั่งยืน
อยากเป็นตั้งนานแล้วผมต่อรองหน่วยงานราชการผมก็จะตั้งกลุ่มต่อรองราคาข้าวขายแบบกลุ่ม เพราะว่าขายแบบส่วนตัวนี่รู้สึกว่าพ่อค้าเขาจะ เน้นราคาต่ำ และก็อยากจะให้สมาชิก ของกลุ่มได้เห็นว่า เราทำจริงได้จริงนะ ถ้าเราทำไม่จริง บอกว่าไปพูด ไหนก็เขาไม่อยากจะไปด้วยแล้ว เราต้องทำจริงๆ
สมาชิกกลุ่มของประชิดไม่ได้ผลิตข้าวเพียงอย่างเดียว มีผลผลิตทางเกษตรอื่นๆตามฤดูกาลอีกหลายอย่าง โดยเฉพาะไม้ผล ซึ่งเขาย้ำกับสมาชิกเสมอว่า ต้องควบคุมดูแลคุณภาพการผลิต แต่ต้องทำแบบประหยัด หลายปีที่ผ่านมา ผลผลิตของกลุ่มได้รับการยอมรับในด้านคุณภาพเกษตรอินทรีย์ จึงกำลังเตรียมความพร้อมเพื่อจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชน สมาชิกทุกคนต่างมุ่งหวังให้กลุ่มเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆ และมีคนรุ่นใหม่มาช่วยกันขับเคลื่อนกลุ่มต่อไป
เราต้องดูคนดูสมาชิกของเราเนี่ยมีความพร้อมไหม มันก็อยู่กับคนนะครับอยู่กับคนถ้าคนขยันตั้งใจแบบ พระองค์ท่านพูดทำยังไงก็ไปได้ ถ้าทำแล้วไม่ตั้งใจ ทำยังไงก็ไปไม่ได้
ความทุกข์ใจในอดีตมาลายสิ้นแล้ว ประชิด บอกเล่าแก่ผู้มาเยี่ยมชมแปลงเกษตรของเขาเสมอว่า ถ้าไม่มีแนวทฤษฎีใหม่ของในหลวงรัชกาลที่ 9 เขาคงไม่มีวันนี้
ผมก็ว่าคิดว่าสุดยอดแล้ว คิดว่าเป็นสุดยอดของมนุษย์แล้ว โครงการทฤษฎีใหม่ของในหลวงนี่แหละ สุดยอดแล้ว คนที่ได้ผลสำเร็จนี่คือตั้งใจ ตั้งใจนะทำยังไงก็ประสบผลสำเร็จ แล้วก็เอาในหลวงมาคิดไว้ ต้องเดินรอย พ่อให้ได้ แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายก็อยู่ดีมีแฮงแล้ว ไม่เป็นไรแล้ว
ผมได้รับพระราชทานกระดาษแผ่นหนึ่ง พระองค์ท่านเขียนไว้3ระดับด้วยกัน ระดับแรกอย่างที่เล่าให้ฟังนะครับพอเดินหลังบ้านมีกินแล้ว นะครับมีข้าวเก็บกินไว้ ได้ทั้งปีสำหรับหนึ่งครอบครัว นะครับเราลงไปในสระหลังบ้านกันอย่างน้อยมีปลา นะครับมีน้ำตอนหน้าฝนก็ไม่ต้องเอาน้ำในสระมา ทำเกษตรหน้าฝนไป นะครับแต่พอหน้าแล้งปั๊บมี ทุนรอนของน้ำมาเก็บสำรองไว้ก็เอาน้ำในนั้นมาใช้หมุนเวียนกันอย่างนี้ไปเรื่อยเป็นเรื่องต่อเนื่องยั่งยืนตลอดไปนะครับ ทีนี้พอปลูกเป็นแล้วส่วนเหลือก็ขายไป ปลูกเป็นแล้วขายเป็นแล้วพระองค์ท่านขยับให้ชาวบ้านลอง ขยับไประดับที่สองสิ คือหัดรวมกลุ่มกัน นะครับถ้าในชุมชนในตำบล ทำหลายๆรายเข้าก็ไม่จำเป็นต้องหอบของไปตลาดพร้อมๆกัน จัดเป็นกลุ่มได้ไหมนะครับผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกัน นะครับจะได้เบาแรงลง นะครับเริ่มมีการจับกลุ่มและเริ่มมีการบริหารจัดการแล้ว ระดับที่3นี่เป็นตั้งเป็นธุรกิจเลย เพราะว่าของเหลือจะเยอะนะครับถ้าหลายๆแปลงรวมกัน เรียกว่าเป็นบริษัทของชาวบ้านก็ได้ที่เรานิยมเรียกว่าวิสาหกิจชุมชนหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับตั้งบริษัทพระองค์ท่านอนุญาตแม้กระทั่งตอนนี้ให้กู้เงินได้นะครับ ให้เป็นแหล่งหาเงินหาทองได้นะครับเขามีความชำนาญการแล้ว นั้นจะเห็นว่าเวลาพระองค์ท่านพระราชทาน คำแนะนำนั้นจะ ในลักษณะบูรณาการเลยเป็นขั้นเป็นตอนไป นะครับจนกระทั่ง ฐานะของประชาชนการประกอบกิจกรรม ของประชาชนนั้นมีลักษณะยั่งยืน นะครับต่อยอดไปได้เรื่อยๆอย่างนี้เป็นต้น ผลสุดท้ายก็จาก พอกินพออยู่ นะครับเป็นพออยู่พอกิน แล้วก็เหลือกินเหลือใช้และผลสุดท้ายก็ มีฐานะที่ร่ำรวยอย่างยั่งยืนได้ตลอดไปครับ
จะสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ
ที่ใจ เฝ้าแต่ยิ้มสู้ไป
แล้วใจชื่นบาน